สดุดีบทที่สี่สิบข้อสองบอกว่าพระองค์ได้ทรงฉุดข้าพเจ้าขึ้นมาจากหลุมมรณะออกมาจากเลนตมและวางเท้าของข้าพเจ้าลงบนศิลาทำให้ย่างเท้าของข้าพเจ้ามั่นคงเราทุกคนประสบปัญหาที่พยายามจะกดเราลงกดเราลงทุกๆวันความคิดของเราอาจจะบอกเราว่าเจ้าไม่มีวันหายโรคสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นจะทำร้ายสุขภาพและการเงินของเจ้าและเราก็รู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องติดยาเสพติดหรืออะไรก็ตามอย่าไปเชื่อการโกหกเหล่านั้นอย่าไปเชื่ออีกเลยแต่ต่อไปนี้เราบอกว่ามันจะต้องเปลี่ยนแปลงข้าพเจ้าขอพูดเหมือนกับเปาโลว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงให้พระเยซูกลับเป็นขึ้นมาจากความตายอยู่ในข้าพเจ้าดังนั้นฤทธิเดชหรือแรงของความมืดนั้นแม้ว่ามันจะทำดีที่สุดแล้วมันไม่สามารถหยุดพระเยซูได้ฉันใดมันก็จะไม่สามารถหยุดข้าพเจ้าให้ลุกขึ้นมาจากหลุมและโคลนตมนั้นได้ข้าพเจ้าจะได้รับสิ่งดีจากพระเจ้า จะไม่มีอะไรในโลกนี้ไม่ว่าจะโรคระบาดปัญหาธุรกิจการเงินหรือว่าความเจ็บป่วยจะทำให้เราจมลงได้แต่เรามีพระเจ้าผู้ยกเราขึ้นเราอาจจะรู้สึกในใจว่าเราอยู่ในหลุมตมอยู่ในที่ที่มันแย่ความมืดแต่ข่าวดีก็คือเรามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่จะยกเราออกจากโคลนตมและหลุมเหล่านั้นและพระองค์จะปลดปล่อยเราให้เป็นไทยจากการติดยาเสพติดหรือจากติดบุหรี่หรือจากปัญหาการเจ็บป่วยในชีวิตพระองค์สามารถเปิดประตูใหม่ๆให้แก่เราเปิดโอกาสใหม่ให้แก่เรามีความสัมพันธ์ใหม่เข้ามาให้แก่เราสดุดีบทที่ยี่สิบหกข้อสิบเอ็ด สิบสองบอกว่าแต่สำหรับข้าพระองค์ข้าพระองค์เดินในความสุจริตขอทรงไถ่ข้าพระองค์และทรงกรุณาต่อข้าพระองค์เท้าของข้าพระองค์เหยียบอยู่บนพื้นราบข้าพระองค์จะสรรเสริญพระเจ้าในที่ชุมนุมชนขอบคุณพระเจ้า ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่แม้ว่าเราเคยพบหลุมโคลนตมหรือสิ่งที่เราลงไปถูกผลักลงไปแต่มันจะไม่สามารถหยุดแผนการที่พระองค์มีต่อชีวิตของเราได้เราเชื่อว่าและเราขอบคุณพระองค์ว่าไม่มีแรงใดจากความมืดจะสามารถหยุดแผนการที่พระเยซูช่วยเราให้ขึ้นมาจากความตายได้พระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตายพระเยซูและพระวิญญาณองค์เดียวกันนั้นที่ชุบพระเยซูขึ้นมาจากความตายอยู่ในชีวิตของพวกเราทั้งหลายดังนั้นเราขอประกาศว่าพระวิญญาณของพระองค์จะยกเราขึ้นมาและเอาเท้าของเราวางบนหินที่มั่นคงและเราจะเดินต่อไปจนถึงเส้นชัยในนามพระเยซูเอเมน